แพทย์หญิง
เรียนท่านประธานวุฒิสภาแล้วก็
ครับเชิญครับ
ท่านผู้ชี้แจงแล้วก็ท่านสมาชิกทุกท่านค่ะต่อข้อที่ถามในเรื่องวงเล็บสามในฐานะที่เป็นหมอที่ทำงานด้านนี้มาโดยตลอด ความจริงมันแบ่งเป็นสองประเภทค่ะต้องเรียนท่านอาจารย์จรัญ โรงพยาบาลใดที่มีหมอนิติเวช หมอสูจะทำงานง่ายเพราะว่ามันจะต้องมีคนที่สกรีนก่อน แต่ถ้าโรงพยาบาลใดไม่มีหมอนิติเวช หมอสูก็ไม่อยากทำให้ค่ะเพราะว่ามันไม่รู้ว่าจริงแจ้งของจริงหรือของไม่จริงและโดยที่ผ่านมาส่วนใหญ่ แจ้งความ แล้วก็ขอคัดประจำวันอันนั้นมาทางโรงพยาบาลก็ดำเนินการให้ยกเว้นว่าคุณหมอไม่รับทำเลยหมายความว่าไม่ไม่ไม่ขอคือบางแพทย์บางท่านจะไม่ยอมทำแท้งให้อยู่แล้วก็ต้องส่งไปหาคนที่ยอมทำ เพราะฉะนั้นดูเข้าจริงๆแล้วมันก็เลยเป็นอันที่เป็นไปอย่างท่านคำนูณนะคะ ว่า ให้เดินเข้ามาแล้วบอก นะคะเอ่อมันจะช้าไปถ้าเผื่อว่าไปแจ้งความอันนี้ไม่จริงค่ะ ส่วนใหญ่ที่ช้าเนี่ยก็คือเพราะไปบอกว่านายคนนั้นทำ เพราะไปบอกว่านายคนนี้ทำแล้วก็จะไปไปเอาผิดไปในแบบนั้นหรือไม่บางทีก็คุณหมอก็ไม่กล้าทำแท้งให้เพราะว่าอายุครรภ์มันเกิน กลายเป็นว่าคลอดแล้ว ติดคุกเข้าไปแล้วศาลก็ส่งมาตรวจ ดี เอ็น เอ ก็พบว่าใช่มั่งไม่ใช่มั่งนี่นี่เป็นตัวอย่าง ดูดูจะไม่ตรงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงก็เลยขออนุญาตแชร์ให้ฟังในฐานะที่เป็นด่านหน้านะไม่ใช่เป็นคนทำแท้งนะคะเป็นด่านหน้าที่ต้องสกรีนว่า ถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมายแบบเก่าแต่การมีเนี่ยแพทย์น่าจะสบายใจมากกว่าคือการได้แจ้งความนะคะไม่ใช่คิดเองขอบพระคุณค่ะ